ถ้าลงรายละเอียดไปกว่านี้ก็คือถามชื่อนามสกุลผมเลยดีกว่านะ <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วครับเตรียมความพร้อมได้เลยว่าการอภิปรายงบประมาณวาระหนึ่งซึ่งเราก็โปรยสโลแกนไปแล้วว่ารอบนี้เนี่ยช่วยหาเงินให้รัฐบาลด้วยซ้ำนะเพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็มีการวางกรอบวงเงินงบประมาณไว้โดยที่ไม่สอดคล้องไม่สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของภาษีจากสหรัฐอเมริกาเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนแต่ว่ากรอบวงเงินงบประมาณที่อนุมัติและก็โครงการที่มีการของงบประมาณไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชน อย่างยิ่งสิ่งที่ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองได้รับปากไว้กับพี่น้องประชาชนเมื่อเราเปิดดูพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็จะมองไม่เห็นในรายละเอียดที่นายกรัฐมนตรีได้พูดไว้นั่นหมายความว่าคำพูดของผู้นำประเทศไม่สามารถบังคับใช้ได้จริงถ้าอนุมัติตามกรอบวงเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถามกันครับ
จะเปิดตัวได้เมื่อไหร่คะทางทีมผู้ว่าแล้วก็สกแล้วก็นโยบาย
ขณะนี้อยู่ในช่วงของการคัดสรรสกนะครับซึ่งก็เมื่อสกเราได้คัดสรรครบทั้งห้าสิบคนแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดให้กับพี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้ ตรวจสอบนะแล้วก็ได้ ประเมินแล้วก็ รับรู้รับทราบโดยทั่วกันหลังจากนั้นเนี่ยกระบวนการการคัดสรรสกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีการเปิดนโยบายนะครับเพราะว่าเราต้องการให้พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครเลือกที่นโยบายว่าเขาจะได้อะไรนะครับหลังจากนั้นก็ถึงจะเป็นตัวบุคคลว่าตัวบุคคลที่เราคัดสรรมาเป็นผู้ที่จะเข้าไปใช้กลไกอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร ประชาชนนั้นตัวบุคคลจะเป็นใครเพราะฉะนั้นไทม์ไลน์จะไล่เรียงตามนี้ขั้นตอนแรกระหว่างอยู่ระหว่างการเปิดรับสมัครสกในในรอบนี้นะครับ
ตัวบุคคลนี้เรามีในใจไว้หรือยังหรือว่าทาบทามไว้หรือยังคะ
มีการทาบทามไปแล้วครับ
กี่คนคะ
จำนวนคนเนี่ยยังบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นคนนู้นคนนี้และคนที่ไม่ได้ผ่านการคัดเลือกก็จะเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปกป้องสิทธิ์ของเขาแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันแล้วนะครับทำงานร่วมกันในเรื่องของนโยบายในเรื่องของกรอบกติกาหรือแม้กระทั่งในเรื่องของพรบกรุงเทพมหานครเองแน่นอนเราก็ต้องเปิดรับฟังครับว่าเขาเองจะต้องเข้ามา ทำงานร่วมกันกับสมาชิกสภากรุงเทพจะต้องมาใช้พรบฉบับนี้ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็จะมีการทำงานร่วมกันภายในนะครับหลังบ้านก็จะมีการทำงานร่วมกันแล้วนะครับ
แสดงว่าตอนนี้ได้ตัวบุคคลชัดเจนแล้วก็คือหนึ่งคนไม่ได้ทาบทามหลายคนใช่ไหมคะเพราะว่าที่คุณกายบอกว่าตอนนี้คือทำงานร่วมกันแล้ว
มีทำงานร่วมกันแล้วครับเพราะว่าคนที่เราทาบทามมาเนี่ย มากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะครับแต่ว่าคนอื่นๆที่ไม่ได้เป็นคนนำในการที่จะมาลงผู้ว่าก็จะอยู่ในทีมบริหารเช่นกันเพราะว่าในทีมบริหารก็จะมีอีกหลายคนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราทำงานร่วมกันเป็นทีมกรุงเทพมหานครครับ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
อันนี้ยังตอบไม่ได้ นะครับ
แล้วถ้าเปิดตัวมานี่สังคมรู้จักเขาเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับอย่างที่
เป็นคนดังเป็นเป็นคนดังเลยใช่ไหมคะ
อย่างที่ทางท่านหัวหน้าพรรคท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิได้แจ้งกับพี่น้องประชาชนเอาไว้แล้วก็คือว่าเรามีกระบวนการคัดสรรนะครับแล้วก็อยากที่จะเปิดให้กับพี่น้องประชาชนรับทราบหลังจาก นโยบายของกรุงเทพมหานครได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการให้กับพี่น้องประชาชนหลังจากสมาชิกสภากรุงเทพมหานครว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพของพรรคประชาชนได้เปิดตัวให้กับพี่น้องประชาชนครับ
เขามีความเชี่ยวชาญด้านไหนคะด้านสิ่งแวดล้อมด้านจราจรหรือว่าด้านการเงินการธนาคารหรือว่าด้านกฎหมายท้องถิ่น
เชี่ยวชาญทุกด้านครับเพราะว่า คนที่จะมาบริหารเป็นพ่อเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความเชี่ยวชาญครบทุกด้านแล้วก็แน่นอนว่าเราทำงานเป็นทีมเรามีทีมกรุงเทพมหานครที่จะทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ปรึกษาหรือว่าทีมรองเราก็คัดสรรมาครบทีมและเวลาเปิดตัวก็จะเปิดตัวครบทั้งชุดครับ
เขาเคยอยู่การเมืองมาก่อนหรือว่าเขาเป็นนักวิชาการหรือว่าเขาทำงานภาคเอกชนที่โดดเด่นมา
ถ้าลงรายละเอียดไปกว่านี้ก็คือถามชื่อนามสกุลผมเลยดีกว่านะ <laughs> ก็อยากให้โฟกัสที่พรบกรุงเทพมหานครครับวันนี้เราไปที่ข้อกฎหมายก่อนข้อกฎหมายที่จะให้ผู้ว่าของเราได้นำไปใช้นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ติดตามรายละเอียดของพรบฉบับนี้ด้วยนะครับและก็ฝากช่วยกันผลักดันนะครับไม่ว่า ท่านจะอยู่ในพื้นที่ไหนมีปัญหาอย่างไรข้อข้อปัญหาของท่านที่ท่านสั่งสมกันมาอย่างยาวนานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะข้อกฎหมายนั้นไม่เอื้อให้กับการแก้ปัญหาก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมา รับฟังลองมาเปิดดูว่าทางพรบกรุงเทพมหานครของพรรคประชาชนนั้นนำเสนอเรื่องอะไรบ้างนะครับขอบคุณครับ
พี่การขออีกคำถามหนึ่งครับตัวผู้ว่ากทมที่เราติดต่อไปเนี่ยเรามั่นใจว่ากระแสสู้ชัชชาติได้ใช่ไหมครับผม
ครับ คือวันนี้เนี่ยพรรคประชาชนเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศสสกรุงเทพมหานครของเราเป็นที่เป็นที่ได้รับการยอมรับแล้วว่าเป็นสส ในกรุงเทพมหานครอันดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครเนี่ยพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครให้การไว้วางใจพรรคประชาชนและตัวบุคคลที่เราคัดสรรคัดเลือกมาเนี่ยผมคิดว่า เราไม่ได้จะไปเป็นคู่เทียบหรือว่าคู่เปรียบเทียบใดๆแต่ว่าเราตั้งใจที่อยากจะมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของเราและตัวบุคคลของเราจะพี่น้องประชาชนจะมั่นใจได้ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงๆจะไม่ติดขัดข้อจำกัดใดๆนะครับจะกล้าที่จะแก้ไขนะแล้วก็กล้าที่จะออกนอกกรอบเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ย้ำเรื่องกระบวนการการคัดเลือกอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ
ครับ ครับ
ว่าจะคัดเลือกคนที่มีคุณสมบัติที่แบบ พร้อมใช่ไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมามันแบบมีกระแสมาค่ะ
ครับในส่วนของการคัดสรรเนี่ยเรามีการตั้งคณะกรรมการในการคัดสรรผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมซึ่งแน่นอนครับ ในคุณสมบัติของผู้ที่จะมาลงเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครเราก็มีกลไกไม่ว่าจะเป็นทางกรรมการบริหารพรรคเองก็ดีหรือแม้กระทั่งทีมบริหารของพรรคเองก็ดีก็จะต้องมีการที่จะไปทาบทามและก็คัดสรรซึ่งจะกระบวนการไม่เหมือนกันกับการคัดสรรผู้ดำรงตำแหน่งอื่นๆเนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนนั้นไว้วางใจได้เลยมั่นใจได้เลยนะครับว่าการทำงานของพรรคประชาชนจะสามารถส่งต่อนโยบายต่างๆแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนและก็สามารถทำตามคำสัญญาที่มอบไว้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนครับ
พี่กาขอถามอีกเรื่องนึงเรื่องอภิปรายงบที่จะถึงเนี่ยครับทางพรรคได้มีการวางขุนพลหรือจัดยุทธศาสตร์อภิปรายยังไงบ้างไหมครับผม
ครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับเตรียมความพร้อมได้เลยว่าการอภิปรายงบประมาณวาระหนึ่งซึ่งเราก็โปรยสโลแกนไปแล้วว่ารอบนี้เนี่ยช่วยหาเงินให้รัฐบาลด้วยซ้ำนะเพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็มีการวางกรอบวงเงินงบประมาณไว้โดยที่ไม่สอดคล้องไม่สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของภาษีจากสหรัฐอเมริกาเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนแต่ว่ากรอบวงเงินงบประมาณที่อนุมัติและก็โครงการที่มีการของงบประมาณไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชน อย่างยิ่งสิ่งที่ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองได้รับปากไว้กับพี่น้องประชาชนเมื่อเราเปิดดูพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็จะมองไม่เห็นในรายละเอียดที่นายกรัฐมนตรีได้พูดไว้นั่นหมายความว่าคำพูดของผู้นำประเทศไม่สามารถบังคับใช้ได้จริงถ้าอนุมัติตามกรอบวงเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
แล้วในส่วนพรรคประชาชนเราเราเป้ากระทรวงไหนเป็นพิเศษไหมครับผม
ล็อกทุกกระทรวงครับยิงทุกกระทรวงแน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ย การทำงานเป็นทีมนะเราจะเห็นได้ชัดว่าพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ทำกันไปคนละทิศคนละทางเริ่มมีกระบวนการที่จะ ชิงไหวชิงพริบและก็ชิงความโดดเด่นเพราะมีสัญญาณที่อาจจะมีการรับรู้ได้ว่ามันมีการใกล้จะเลือกตั้งใหม่แล้วแต่ละพรรคการเมืองก็เริ่มที่จะใช้กลไกของกระทรวงตนเองนั้นเนี่ยไปในทิศทางของการหาเสียงล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในการโฟกัสเรื่องของการขอวงเงินงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยเราก็จะโฟกัสเป็นพิเศษว่าแต่ละพรรคการเมืองพยายามทำอะไรอยู่
เชื่อว่าความที่มันมีปัญหาระหว่างสวครับกับฝ่ายการเมืองเนี่ยมันจะทำให้จบที่งบประมาณปีหกเก้านี้หรือเปล่า
ผมคิดว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยดุเดือดแน่นอนเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยก็เริ่มมีความสั่นคลอนแล้วก็เริ่มมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างแล้วผมคิดว่าในการอภิปรายงบประมาณตลอดระยะเวลาทั้งสี่วันเนี่ยจะทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าณขณะนี้ทางรัฐบาลเนี่ยสามารถไปต่อได้อีกไกลแค่ไหนและในกรอบวงเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้นมีการซ่อนโครงการอะไรอยู่ไว้ใช้เพื่อ วิธีการเนี่ยเพื่อที่จะ เป็นแต้มต่อทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือไม่ นะครับ
ว่ายังไงที่งบของกระทรวงกลาโหมกับความมั่นคงงานภาคความมั่นคงยังเพิ่มขึ้นนะครับผม
ครับ
มองยังไงครับผม
ก็น่าจะเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเพราะว่าวันนี้เราตอบเห็นได้ชัดว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองถ้าไม่พึ่งทางทหารไม่พึ่งทางกองทัพก็ไม่ไม่มีวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ต่างตอบแทนเดียวที่สามารถทำได้ก็คือแลกเปลี่ยนในเรื่องของงบประมาณซึ่งก็จะไม่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนเราจะเห็นได้ชัดว่าวันนี้เนี่ยความต้องการของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในด้านของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในด้านของสิ่งแวดล้อมเรามีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เนี่ยการอนุมัติวงเงินงบประมาณอันดับหนึ่งกลับกลายเป็นในเรื่องของการต่างตอบแทนเพื่อให้ตัวเองได้มาซึ่งอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นได้ชัดว่าการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้เนี่ยมันส่งผลพวงส่งผลกระทบมาเป็นวงกว้างและก็ต่อเนื่องจนมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากติดตามพรบกทมนะครับด้านบนชั้นเจ็ดเชิญนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ